กรุผี ทรี ดี ตายโหงตายเฮียน พากลับบ้าน เต้ย เดินทางมาเที่ยวบ้านของแว่น ซึ่งอยู่ในจังหวัดหนึ่งทางภาคเหนือ แว่นทำตัวเป็นเจ้าถิ่นที่ดี วันทั้งวัน ก็พาเต้ยตระเวนไปทั่วเมือง วันนี้ ขณะที่เต้ยขับรถเล่นอยู่ตามท้องถนน เต้ยเหลือบไปเห็นริมข้างทาง เหมือนคนกำลังทำอะไรกันอยู่ มีพระกำลังทำพิธีอยู่ด้วย มองอยู่ห่างๆ แล้วถามแว่นว่าเขาทำอะไรกัน เขาทำพิธีสวดถอนกัน พี่ยศคนในหมู่บ้านกูโดนยิงสมองกระจายตรงนั้นเลยอ่ะ มันขายของผิดกฎหมาย แล้วคงหักหลังกันมั้ง ตอนนี้ก็ยังจับตัวคนทำไม่ได้อ่ะ แล้วนั่นลุงแกทำอะไรอ่ะ เต้ย เห็นลุงหัวล้านคนหนึ่ง ยกพานที่ใส่ของอะไรไว้มากมายขึ้น แล้วพึมพำบางอย่าง พ่อหนานน่ะเป็นครูบาอาจารย์ที่ทำพิธีกรรม แกขึ้นขันตั้ง เหมือนพิธีไหว้ครูก่อนสวดถอนไง แล้วหลังจากนั้นพระก็จะเริ่มทำพิธีของพระ แว่นพยักพเยิบให้ดูพระสงฆ์ที่กำลังรับช่วงต่อพิธีกรรมจากพ่อหนาน แล้วเขามาถอนอะไรกันวะ เต้ยขมวดคิ้ว เห็นคนทยอยเอากระทงกาบกล้วยใส่อาหารคาวหวาน ปักธงสามเหลี่ยมสีขาวๆมาวางบนพื้น มึงเห็นกระทงกาบกล้วยไหมไอ้เต้ย นั่นเรียกว่าสตวง เอาไว้ใส่ข้าวปลาอาหารให้คนตายอ่ะ จะมีแกงส้มแกงเขียวหวานใส่เนื้อสัตว์ดิบๆลงไปด้วย เรียกว่าจิ้นดิบ ธงที่ปักบนอาหารก็คือตุงจ้อ บางที่เขาก็ใช้สีขาวล้วน แต่บางที่เขาก็ใช้สีตามเทพประจำทิศทั้งสี่อ่ะ บางทีเขาจะก่อกองทรายทำบุญให้คนตายถึงหนึ่งร้อยแปดกองเลยนะ มันแล้วแต่ที่แล้วแต่ตำรา แว่น อธิบายแบบไม่ตรงคำถาม กูถามว่าเขาถอนอะไร มึงไปตอบอะไรเนี่ย <laughs> เขาถอนผีตายโหงออกจากที่ไม่ให้เป็นผีเร่ร่อนไงมึง เหมือนพาผีกลับบ้านอะไรเงี้ย แต่เนี่ยพาผีกลับป่าเฮี้ยว คนภาคกลางเรียกว่าป่าช้า แว่นตอบแล้วก็หัวเราะ <laughs> จะได้ผลเหรอมึง ถ้าเป็นกูคงไม่ไปป่าช้าหรอก กูจะกลับบ้าน เต้ยพูดด้วยน้ำเสียงยียวน เฮ้ย อย่าปากพล่อย เดี๋ยวมันตามมึงนะ ถ้ามันตามกูก็คือตามมึงด้วย อยู่หมู่บ้านเดียวกันไม่ใช่เหรอ มันก็ตามมึงกลับบ้านไง เต้ยแกล้งพูดแย่ แว่นด่ามาสองสามประโยค ก่อนจะขับผ่านตรงที่ทำพิธีไป เต้ยหันหลังไปมอง เห็นผู้ชายคนหนึ่ง น่าจะอายุมากกว่าเต้ยสักห้าปี เขามีท่าทางเศร้าหมองกว่าใคร เสื้อผ้าก็เลอะเทอะมอมแมม แล้วเหมือนเขารู้สึกตัวว่าถูกเต้ยมองอยู่ ก็เลยหันหน้ามองตากัน จนกระทั่งลับสายตาไป หลังจากนั้น เต้ยก็ลืมเรื่องพิธีกรรมถอนเชิญดวงวิญญาณไปเลย เพราะแว่นพาเต้ยไปตะลอนเที่ยวสนุกทั้งวัน แถมยังดื่มยาดองกันจนเมาปลิ้น ขากลับ มันก็สี่ทุ่มกว่าแล้ว แว่นขี่รถช้าๆแบบที่บอกว่าเพื่อความปลอดภัย แต่รถ กลับส่ายไปส่ายมาเหมือนงู หวิดจะเทลงข้างทางก็หลายรอบ ยังดีที่รถผ่านไปผ่านมาน้อย และทุกคัน พยายามเลี่ยงไม่ให้มาชน แว่นขี่รถไปก็ร้องเพลงไปด้วย ทำให้บรรยากาศระหว่างทาง ไม่ได้วังเวงมากนัก แล้วไม่รู้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ที่บนถนนไม่มีรถวิ่งผ่านไปมาเลย เสาไฟสองข้างทางยังเปิดสว่าง แต่แสงมันรีจนกลายเป็นแสงสลัวสลัว เต้ยเมาจนหูอื้อตาลาย แทบเห็นทุกอย่างเป็นเสียงวูบวาบ แต่จากหางตา เต้ยเห็นชายผ้าสีแดงๆสะบัดวูบวาบอยู่ ด้วยอารมณ์สนุก บวกกับความเมา เต้ยเลยคว้าชายผ้าสีแดงๆนั้นไว้ แล้วดึงติดมือมา เฮ้ยเฮ้ยกูไปด้วย เสียงแหบๆของผู้ชายคนหนึ่งตะโกนมาจากข้างหลัง เต้ยยังไม่ทันจะเหลียวไปมอง ก็รู้สึกว่ารถยวบลง เหมือนมีคนกระโดดมาซ้อนท้ายแล้ว เต้ยเลยขยับเบียดไปข้างหน้าอัตโนมัติ ไปไหนเพ่ เต้ยตะโกนถามเสียงอ้อแอ เพราะต้องพูดแข่งกับเสียงร้องเพลงดังแปดหลอดของแว่น ไปด้วยกันเนี่ยแหละ พี่ที่นั่งซ้อนอยู่ข้างหลังตอบ เต้ยเห็นแว่นไม่ได้ทักท้วงที่มีคนกระโดดซ้อนท้ายขอติดรถไปด้วย ก็เลยปล่อยเลยตามเลย คนที่นั่งซ้อนท้ายอยู่ข้างหลัง ส่งเสียงหัวเราะเยือกเย็นเหมือนทั้งฉุนทั้งขำ เต้ยได้ยิน แต่ฟังผ่านหูไป พักเดียว ก็มีกลิ่นเหม็นสาบโชยมา แว่น กลิ่นอะไรวะเหม็นชิบ กลิ่นอะไร เหม็นสุดตอนนี้ก็กลิ่นมึงอะ <laughs> กลิ่นกูเอง เสียงพี่ที่นั่งซ้อนท้ายบอกเนิบๆแบบเยือกเย็น เออขอโทษครับพี่ ผมมันปากพล่อยพี่อย่าถือสาเลยนะ เต้ยยกมือไหว้ไปด้านข้าง ให้คนที่ซ้อนท้ายรับรู้การขอขมา เออ กูรู้ว่ามึงปากพล่อย <laughs> เฮ้ยมึงคุยกับใครวะเต้ย แว่นร้องถามเสียงอ้อแอ แล้วเอี้ยวหัวมาเหมือนจะเหลียวมองข้างหลัง แต่เต้ยจับหัวแว่นให้หันกลับไปมองข้างหน้า กูคุยกับพี่ที่เขาขอติดรถมาด้วยอ่ะมึงมองไปข้างหน้าไปกูยังไม่อยากตายนะแว่น เต้ยโวยวาย แทบจะตบกะโหลกแว่นให้ส่างเมาเลย พวกมึงไม่ตายโหงหรอก แค่ให้กูติดรถไปด้วยก็พอ เสียงเยียบเย็นดังอยู่แทบชิดใบหูของเต้ย ทำให้เต้ยรู้สึกเหมือนมีลมเย็นๆวูบผ่านพร้อมกับกลิ่นสาบที่รุนแรงขึ้น คุณพี่เป็นคนที่ไหนครับ แว่นถามเสียงยียวน พลางหัวเราะคิกคักแบบคนเมาแล้วเรือน บ้านกูอยู่บ้านเดียวกับมึง เอ้าคนบ้านเดียวกันเออถ้างั้นเดี๋ยวผมไปส่งผมชื่อแว่นนะส่วนเพื่อนผมชื่อเต้ยพี่ชื่ออะไรอะครับ ยิ่งพูดน้ำเสียงของแว่นก็ยิ่งยียวนมากขึ้น กูชื่อยศ น้ำเสียงที่ตอบกลับมา ทั้งเยือกเย็นและราบเรียบ ชวนให้ขนหัวลุก เต้ยกระชับผ้าที่พันอยู่บนคอ เหมือนจะอาศัยความอบอุ่นของมันคลายหนาว ตอนนี้เต้ยส่างขึ้นกว่าเดิมมาก อ๋อยศไหนอ่ะหมู่บ้านผมมีอยู่ยศเดียว แว่นพูดจบ ก็นิ่งเงียบไปเหมือนกำลังครุ่นคิด แล้วพี่มาทำอะไรแถวนี้คนเดียวครับมันก็ดึกแล้วนะ เต้ยถามโพล่งออกมาเพราะไม่อยากให้บรรยากาศเงียบ มันวังเวงพิกล ไอ้จักรมานัดกูออกมาเจอน่ะ แต่มันไปแล้ว มีคนชวนกูไปที่อื่น แต่กูได้ยินคนพูดว่าให้กลับบ้านดีกว่า กูก็เลยมายืนรอขอติดรถกลับบ้าน พี่ที่นั่งซ้อนท้ายตอบกลับมาพลางหัวเราะในลำคอเบาๆทำให้ท้ายทอยของเต้ยเย็นเยือก แม้จะมีผ้าพันอยู่ก็ตาม ไอ้เต้ย บนคอมึงคืออะไรวะ กูตาลายมองไม่ชัด เออไม่รู้เหมือนกันกูคว้าได้จากข้างทาง ตุงของกูเอง พี่ที่ซ้อนท้ายพูด ทำให้สันหลังของเต้ยเย็นเฉียบเหมือนแท่งน้ำแข็ง พี่ยศที่ โดนยิง แว่นพูดตะกุกตะกัก เต้ยสัมผัสได้ว่า แว่นตัวสั่นเทาไปทั้งร่าง เต้ยเองก็เริ่มสั่นด้วยเหมือนกัน กูโดนยิงสมองกระจายอย่างที่มึงพูดไงไอ้แว่น พวกมึงหันมาดูกู สิ้นเสียงตะคอกสั่น เต้ยก็รู้สึกเหมือนถูกบังคับให้หันกลับไปมองข้างหลัง ผู้ชายที่นั่งซ้อนท้ายอยู่งุ้มหลังแอบกับร่างของเต้ย มันเงยหน้ามาเล็กน้อย เผยให้เห็นดวงตาแดงฉาน ใบหน้านั้นเต้ยจำได้ว่า เป็นคนเดียวกับที่สบตากันเมื่อกลางวัน ก่อนที่มันจะแลบลิ้นยาวๆพร้อมถลนตาของมันออกมาโชว์ให้ดู แล้วแผดเสียงหัวเราะอย่างสะใจ เต้ยกับแว่นกระโดดทิ้งรถ วิ่งเปิดเปิงไปข้างหน้าทันที แว่นร้องโวกเวกไปด้วยวิ่งไปด้วย ส่วนเต้ย รู้สึกเหมือนผ้าที่พันอยู่บนคอนั้นรัดแน่นจนร้องไม่ออก หายใจก็ลำบาก ผ่านให้วิ่งช้าลงด้วย ไอ้เต้ยมึงเอาตุงแดงออก แว่นวิ่งไปข้างหน้าแต่ก็หันมาตะโกนบอกด้วยสีหน้าหวาดผวา เต้ยพยายามแก้ตุงออกจากคอ ผู้ชายคนนั้นลอยอยู่บนอากาศ โดยที่มือทั้งสองข้างคว้าชายตุงแดงที่พันอยู่รอบคอเต้ยเอาไว้ พากูกลับบ้าน เต้ยหมดสติไปทันที ตอนตื่นขึ้นมาฟ้ายังมืดอยู่ แต่ก็มีคนมายืนรุมล้อมเต้ยสองสามคน ตุงแดง ไม่ได้พันอยู่รอบคอของเต้ยอีกแล้ว ไม่รู้ว่ามันไปอยู่ไหน เต้ยไม่คิดถาม ขอแค่ให้มันไปอยู่ไกลๆก็พอ แว่นเป็นคนพยุงเต้ยขึ้น อธิบายให้ฟังสั้นๆว่า เต้ยหมดสติไป ส่วนพี่ยศ ก็หายตัวไปทันทีเหมือนกัน แว่นเลยเข้ามาดึงตุงแดงออกจากคอเต้ยให้ แล้วก็มีรถของคนจากหมู่บ้านเดียวกันผ่านมาพอดี เลยลงมาช่วยกัน คืนนั้นเต้ยกับแว่นก็กลับหมู่บ้านอย่างปลอดภัย แว่นไปบอกตำรวจเรื่องไอ้จักรที่เป็นคนนัดพี่ยศออกมา ตำรวจเลยจับคนร้ายฆ่าพี่ยศได้ เต้ยนอนจับไข้อยู่ที่บ้านแว่นจนหายถึงได้ลากลับ หลังจากนั้นไม่นาน แว่นก็ติดต่อมาหา เพื่อบอกว่ามีคนเห็นพี่ยศเดินวนเวียนอยู่ในหมู่บ้าน เหมือนหาทางกลับบ้านไม่ได้ เพราะคืนนั้นเราไม่ได้ไปส่งแกถึงหน้าบ้าน เต้ยฟังแล้วก็ได้แต่ยกมือไหว้ขอขมาพี่ยศจากที่นี่ เรื่องนี้ทำให้เต้ยเข็ดที่ปากพล่อยไปอีกนาน แล้วคุณล่ะ เชื่อหรือไม่ว่า ผีตายโหงนั้นมีจริง เคยเจอประสบการณ์แปลกๆมาเล่าสู่กันฟังได้นะครับ คลิปนี้เพื่อนๆชอบกันไหมครับ ฝากกดติดตามพวกเรากรุผี ทรีดี ทั้งใน Facebook และ YouTube ด้วยนะครับ อยากให้เราทำคลิปอะไรต่อไป คอมเมนต์มาได้เลยครับ ฝากช่วยแชร์คลิปนี้กันเยอะๆนะครับ ทีมงานจะตั้งใจทำและพัฒนาช่องกรุผีต่อไปเรื่อยๆครับ ขอบคุณครับ